ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม ชุดเครื่องมือนะครับที่เป็นชุด ประแจนะครับที่มี กล่องบล็อกนะครับ ที่มีทั้งหมดถึงสี่สิบหกชิ้นเลยนะครับ นี่ครับที่ผมได้มาได้สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ที่ เขาเอามาส่ง ที่ เมื่อหลายวันก่อนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งได้มา สั่งไปนะครับเป็นชุดประแจ เครื่องมือช่างนะครับที่เป็นบล็อกทั้งหมดถึงสี่สิบหกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับชุด กล่องเครื่องมือนะครับที่มี บล็อกนะครับที่มีทั้งหมดถึงสี่สิบหกชิ้นเลยนะครับ เป็นกล่องเครื่องมือช่างเป็น เป็นเซตทั้งหมดเลยนะครับสี่สิบหกเซตเลยนะครับ นี่ครับที่อยู่ตามรูปนี้ครับมีทั้งหมด เป็นเครื่องมือเป็นชุดเครื่องมือเล็กเล็กๆนะครับเป็นบล็อก ที่เราจะไปใช้กับ ซ่อมพวกรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ที่ สามารถที่จะ ใช้กับเครื่องมือชุด ประแจเล็กนี้ได้นะครับ นี่ครับที่อยู่ ในกล่องชุดประแจนะครับเครื่องมือช่างเป็น ชุด ประแจบล็อกนะครับ ขนาดเล็ก ที่มีจำนวนถึงสี่สิบหกชิ้นเลยนะครับ เขาก็จะมี กระดาษนะครับที่ มีรูปให้เราได้ดูนะครับ นี่ครับมาจาก ไต้หวันนะครับ ชุดเครื่องมืออุ่นที่มีคุณภาพนะครับ บรรจุด้วยมีอะไรมั่งนะครับก็จะมี เป็นเบอร์ของบล็อกนะครับเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะ เปิดดูในกล่องนะครับ ว่าในกล่องนั้นมีอะไรมั่ง นี่ครับ พอเปิดมาแล้ว ด้านล่างนะครับก็จะมีอยู่ด้านบนหนึ่งแถว อันนี้ก็เป็นประแจนะครับอันนี้เป็นแบบ ไขควงนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็ เป็น แบบที่จะต่อ เป็นไขควงตัวทีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นบล็อกที่ต่อ ให้มันยาวขึ้นนะครับ ก็จะใช้งานประแจให้ยาวขึ้น เสร็จแล้วก็มี ข้อต่อ นี่ครับ ที่สามารถที่จะบิด ได้รอบเลยนะครับ ที่เป็นข้อต่อ ตัวเล็กแล้วก็ตัวนี้ก็มีเบอร์ ตั้งหลายขนาดนะตั้งแต่สี่ มิลนะครับ ที่มีขนาดสี่มิลลิเมตร นะครับจนถึงสิบสี่เลยนะครับ ส่วนที่อยู่บนฝาด้านบนนั้นนะครับครับก็จะมี เป็นชุด บล็อกที่เป็นไขควงนะครับ ที่เป็นหัวแฉกหัวแบนนะครับ มีหลายขนาดเลยนะครับ อยู่สองแถว แถวบนมีทั้งหมด สิบ สิบชิ้นนะครับด้านล่างนี่ก็มีอยู่สิบชิ้นก็เป็นยี่สิบชิ้นแล้วนะครับ นี่ครับเป็น บล็อกไขควง นี่ครับ บล็อกไขควงอันนี้ถอด ออกก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะต่อได้นะครับ เป็นหัวแฉก อันนี้หกแฉกนะครับ นี่ก็เป็นหัวแฉก หัวแฉก เบอร์อันนี้เบอร์สามสิบอันนี้เบอร์สี่สิบนะครับ เวลาเราใช้นะครับถ้าเราจะใช้ประแจ นะครับเราก็สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเอาบล็อกมาต่อ ประแจนี่สามารถที่จะ หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็เป็นปุ่มที่จะ ปรับ หมุน ไปซ้ายไปขวานะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ใช้บล็อกตัวนี้มาต่อเข้ากับประแจนี้นะครับ ก็ต้อง กดเข้าไปแรงๆหน่อยนะครับ อ๋อ เวลา เวลาใช้นะครับเรา กดอย่างนี้มันไม่ลงนะครับเราต้องมากดตรงที่หัวมันนี้นะครับ เราจะต้องกดลงนะครับเพื่อที่จะให้ สลักเนี่ยนะครับมันเลื่อนลงมา เสร็จแล้วก็ตัวล็อกนี่นะครับ ทำให้ตัวล็อกนี้มัน ลงไปอยู่ด้าน ลงลงไปนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาบล็อกประแจนี้ใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยหัวตัวนี้ออกมานะครับ ตัวล็อกตัวนี้มันก็จะดันออกมานะครับ เราก็กดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ พอกดเสร็จแล้วเราก็กดใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกนะครับ นี่ทีนี้เราก็สามารถที่จะหมุน อ่าอย่างอย่างนี้เขาเรียกว่า หมุนออกนะครับ คลายน็อตออกแต่ว่าถ้าเราจะหมุน น็อตเข้าก็หมุนลักษณะนี้นะครับปรับสวิตช์ตัวนี้ไปทางด้านขวานะครับ เราก็จะหมุนได้ เสร็จแล้วเวลาที่เราจะออกนะครับดึงนี้ไม่ออกครับต้องกดปุ่ม ตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็น เดือยตัวนี้นะครับที่เรากดลงมา ตัว ลูกบอลกลมๆนี้นะครับมันก็จะ เลื่อนลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะเอาเข้าเอาออกได้ เวลาเราปล่อย ลูกบอลกลมๆตัวนี้มันก็จะ ดันขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกบล็อกนะครับ เวลาที่เราจะใส่ บล็อกใหญ่นะครับขนาดสิบสี่มิลลิเมตรนะครับ เราก็กดก่อนแล้วก็ใส่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขันเข้าได้เลยนะครับถ้าจะขันออก ก็ขัน แบบนี้นะครับ เวลาจะเอาออกก็ปลดออกลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะต่อให้มันยาวขึ้นนะครับมันจะมีแบบ ก็ต่อที่สั้นนะครับ ต่อที่สั้น นะครับ หรือเราจะต่อแบบยาว หรือเราจะต่อแบบยาวก็ได้นะครับต่อแบบยาวก็ใช้ลักษณะนี้ครับ ของตัวต่อยาว นี่ครับ เวลาที่มันมีช่องที่มือเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับเราสามารถที่จะต่อ ยาวๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือ หรือจะต่อพ่วงอีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นโอ้โหนี่เป็น ก็อ่อนสามารถที่จะ อ่อนได้สามารถที่จะกด ตามช่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ตัวนี้ ผมตอนแรกผมนึกว่าแบบตรงๆนะครับ อันนี้เป็นข้ออ่อน ก็มีแบบข้อที่ ตรงๆนะครับ นี่ครับ สามารถที่จะมาต่อกันได้นะครับ ต่อหรือจะต่อเป็นสามชุดไปเลยเอา นี่ครับ ต่อเป็นสามชุดไปเลยก็ยังได้เลยนะครับเนี่ย ต่อเข้าไป นี่ครับ ยาวได้อย่างนี้เลยนะครับจะโค้งนิดนิดหน่อยหน่อยได้เลยนะครับเนี่ย หลบมุมนิดนิดหน่อยหน่อย ทำได้หมดเลยนะครับ ต่อสามชุด นะครับหรือว่า เราจะเอาชุดต่อที่เป็น ตัวที่ นี่ครับสามารถที่จะปรับมุม ได้นะครับตัวนี้ต่อเข้าไป นี่ครับ นี่โอ้ต่อได้เยอะเลยครับท่านผู้ชม นี่ มันจะหมุนจะบิดยังไงได้หมดนะครับนี่ นี่ โอ้สะดวกมากเลยครับเครื่องมือช่างชุดประแจเล็กนะครับที่มีบล็อก ชุดรวมทั้งหมดถึงสี่สิบหกชุดนี่ที่ผมต่อให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ครับสะดวกมากเลยนะมีตัวข้อ ข้อดัดข้องอตัวข้องอนี้นะครับ นี่พลิกได้หมดเลย น่าสนใจใช้สำหรับสำหรับช่างนะครับที่จะ หาชุด ประแจที่เป็นประแจบล็อกนะครับขนาดเล็กไว้ใช้ ใช้งานที่บ้านนะครับ ใช้ขันพวก ที่เกี่ยวกับพวกรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้นะครับที่เป็น น็อตที่ขนาดเล็กนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาไว้ในชุด ก่อนนะครับ วางไว้ในชุดก่อน ตัวนี้อยู่ที่นี่ ตัวบล็อกนี้ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัว พวกไขควงนะครับที่เป็นหัวแฉกนี่แล้วก็ใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับนะครับ แล้วก็สามารถขัน ได้แบบนี้เลยนะครับ หรือเราจะไม่ใช้ประแจนะครับเราจะใช้เป็น ไขควงนะครับเราก็สามารถที่จะต่อ บล็อกไขควงนี้เข้าแบบนี้แหละครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ นะครับหมุนหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาออกก็ดึงออกง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวแบน ไขควงหัวแบนก็ต่อใส่ได้เลยนะครับ ถ้าจะต่อยาวก็ ไม่ยากครับเจ้าข้ออ่อนมาต่อยาวก็ต่อได้หมดเลยนะครับ นะครับสะดวกมากเลย จะเอายาวขนาดไหน นะครับ หรือถ้าจะไม่เอาข้ออ่อนจะเป็นบล็อกต่อที่มันแข็งๆนะครับ ก็ต่อได้ ก็ได้หลายแบบได้หลายแบบเลยนะครับ นะครับ ต่อได้หลายแบบเลยยาวจะเอายาวสั้นขนาดไหน ถ้าไม่พอเอาชุดนี้มาต่ออีกก็ยังได้นะครับ หรือว่ามันเข้าในช่องยากลำบาก ก็จะเอาข้อต่อ ที่ปรับมุม เก้าสิบองศาเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับนะครับ ได้หมดเลย นี่ครับ หมุน หมุนได้ไหมนี่ครับ อืมก็อยู่ที่ ช่างผู้เลือกใช้นะครับว่าจะใช้อย่างไรนะครับโอ้ผมว่าอุปกรณ์ที่มีทั้งหมดนี้ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับถึงสี่สิบหกชิ้นเลยนะครับ ราคาทั้ง รวมทั้ง อของ ชุดรวมทั้งเครื่องมือชุดประแจนี้นะครับ กับค่าส่งแล้วก็รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะครับก็มี หลายร้านหลายราคานะครับก็ให้ท่านผู้ชมเลือก ดูเอากันแล้วกันนะครับว่า ท่านผู้ชมจะเลือก แบบไหนนะครับ ก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะใช้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบตัวทีนะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับเนี่ย ชุดตัวที สามารถที่จะเลื่อน ได้นะครับสามารถที่จะต่อกับตัวบล็อก บล็อกต่อนะครับ นี่ครับเราสามารถที่จะเลื่อนได้แบบนี้ถ้าสมมุติว่า เราจะใช้ไขควงนะครับ ที่เป็นไขควง หัวแบนนะครับ ครับเราต่อยาวๆอย่างนี้แล้วเราก็หมุน อย่างนี้ก็ช่วยเบาแรงเราได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเราจะเอามาไว้อยู่ตรงกลางตัวทีนะครับเราก็จะหมุนแบบนี้ ก็ได้สะดวกดีเหมือนกันนะครับ หรือจะเอามาทางด้าน มุมสุดเลย สะดวกดีมากนะครับก็อยู่ที่ผู้ใช้ว่าต้องการอยากจะสะดวกแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแบบ นี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อเชื่อมได้นะครับนี่ครับ ก็หมุนตัวนี้มันก็ช่วยเบาแรงเราได้สำหรับที่จะ กันน็อตหรือว่า ขัน น็อตขันมาที่จะต่อได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับสะดวกมาก ชุดเครื่องมือประแจ ที่ มี จำนวนเซตนะครับถึงสี่สิบหกเซตเลยนะครับ ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวต่อ เดี๋ยวนะครับตัวนี้ผมดูก่อนว่า ตัวนี้จะเป็นตัวต่ออะไรเนาะ ตัวนี้จะใช้ต่ออะไรเนาะเดี๋ยว ครับตัวนี้ก็เป็นตัวหัวเหลี่ยมนะครับ หัวเหลี่ยม ก็อยู่ที่เราจะไปใช้งานนะครับ ก็ต่อนี้ตัว ที ส่วน สำหรับตัวนี้นะครับก็มีชุดเล็กมาให้นะครับ สำหรับที่เราจะไปขัน น็อตที่เป็นรูขนาดเล็กๆขนาดนี้นะครับ ที่ที่เป็นรูใส่แล้วก็ขันน็อตนะครับ แบบนี้ โอ้ทั้งหมดนะครับสี่สิบหกชุด โอ้เยอะจริงๆครับ ในราคาที่รวมทั้งค่าส่งแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมชุดเครื่องมือประแจนะครับ ที่เป็นเซตทั้งหมดสี่สิบหก ชิ้นเลยนะครับที่เป็นประแจ บล็อกนี้นะครับที่สามารถที่จะต่อได้หลายหลายแบบเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ